มาเที่ยวกันต่อที่ปราก Ep สี่ กันเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ เรานั่งรถแทรมหรือว่ารถรางนะคะ มาลง ที่ป้ายชื่อว่า Malostranské Náměstí ค่ะ ป้ายนี้นะคะ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะไปกันที่ไหน เรามาช่วงเช้านะคะ ร้านอาหารสำหรับ breakfast เนี่ย ค่อนข้างจะเปิดกันเยอะเลยนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะไม่เห็นเปิดเช้ากันขนาดนี้นะคะ ตามทางเดินเนี่ยมีร้านขายของที่ระลึกน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ พวกงานเครื่องแก้วเครื่องประดับก็มีนะคะ ร้านขายขนมปังเนี่ยมีเยอะเหมือนที่ในปารีสเลยค่ะ คือเมืองที่เราอยู่เนี่ยจะไม่ได้มีร้านรวงพวกนี้เลยนะคะ จะเป็นคนละบรรยากาศกันเลย ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยว Charles Bridge นะคะ หรือว่าสะพาน Charles เมื่อกี้เห็นทางเข้าไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่คือทางขึ้นสะพานเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันก่อนค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าเราจะไปที่ไหน ประตูเล็กๆนี่เป็นทางขึ้นหอคอยชมบริเวณสะพานนะคะ แต่เรายังจะไม่ขึ้นนะคะ เรามาที่ John Lenon Wall กันก่อนค่ะ ที่เนี่ยเราจะเจอคนไทย นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีนะคะ มากันเยอะเลยค่ะ หรือเป็นพวกกลุ่มคณะทัวร์นะคะ ไกด์ท้องถิ่นเนี่ยก็จะพามาเช็คอินกันจุดนี้ก่อนนะคะ John Lennon Wall เป็นสัญลักษณ์ของการแสดงออกถึงการประท้วงแบบสันติวิธีนะคะ ซึ่งเกิดในกรณีที่ John Lennon เนี่ยถูกลอบสังหารนะคะ แล้วก็บรรดาแฟนคลับนะคะที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็มาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์กันที่นี่นะคะ หลังกำแพง John Lennon Wall นะคะ ก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกเกี่ยวกับตัว John Lennon เอง แล้วก็ผลงานกราฟฟิตี้นะคะ ที่มีศิลปินมากมายมาร่วมแสดงกัน
เรียกจากหัวใจดวงเดียวเลยจบเลยสีดำมันก็จะชัวร์เนาะ
ถ่ายรูปเสร็จเช็คอินเรียบร้อยเราไปกันต่อเลยค่ะ เดินพ้นซุ้มประตูมานะคะ เราก็จะยังเห็นบรรยากาศเลอะเทอะของกราฟฟิตี้หรือว่าศิลปินที่ไม่สร้างสรรค์นะคะ ซึ่งชาวชุมชนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็มีป้ายข้อความเล็กๆนะที่ติดไว้นะคะ ขอความร่วมมือให้ศิลปินน่ะแสดงออกเฉพาะในที่ที่จัดไว้ให้นะคะ ก็ขอความกรุณา respect ชาวชุมชนกันด้วยค่ะ ต่อไปเราก็เดินขึ้นไปบนสะพาน Charles Bridge นะคะ นี่เราขึ้นมาจากอีกทางหนึ่งนะคะ ไม่ได้ขึ้นจากซุ้มประตูใหญ่เมื่อกี้นะคะ อากาศสดใสนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เห็นท้องฟ้าแบบนี้มาหลายวันกันแล้วนะคะ ในประเทศเช็ก นักท่องเที่ยวก็ออกมาเดินกันเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ เราก็หามุมถ่ายรูปไม่ถูกเลยนะคะ เพราะว่า background ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มาจากทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ หลายคนนะคะแนะนำว่าถ้าขึ้นมาบน Charles Bridge แล้วเนี่ยให้ลองเดินนับรูปปั้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่เราก็ไม่ได้นับนะคะ รูปปั้นบางส่วนเนี่ยก็อยู่ในระหว่างการซ่อมแซมนะคะ บางส่วนก็บำรุงรักษาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูขาวจั๊วะเหมือนใหม่เลยค่ะ เดินกันไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่ง Old Town Square นะคะ เห็นฝูงชนนะคะ ยืนอยู่กันข้างหน้าเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไร มีกลุ่มนักดนตรีกำลังแสดงอยู่เลยค่ะ และเมื่อเราเดินไปถึงนะคะ ก็จบพอดีค่ะ ระยะทางบนสะพานก็ไม่ไกลนะคะ เดินแป๊บๆก็ข้ามมาถึงแล้วค่ะ พอเราข้ามไปอีกฝั่งนะคะ ที่จะเป็นฝั่ง Old Town Square เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์อีกแห่งหนึ่งค่ะ ที่เราคิดว่าเราจะแวะเยี่ยมชม เพราะว่าไม่เสียค่าเข้าชมด้วยค่ะ นี่ก็คือโบสถ์ Saint Francis of Assisi นะคะ เป็นโบสถ์ที่ขนาดกลางไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ และวันนี้ทางโบสถ์ก็มีอีเวนต์ด้วย ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาที่เราไปเนี่ยนะคะ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ย ทางโบสถ์จะมีอีเวนต์จัดคอนเสิร์ตแสดงดนตรีนะคะ พวกโมซาร์ทหรือว่าเพลงคลาสสิกนะคะ โดยผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถสนับสนุนค่าบัตรเข้าชมนะคะ แล้วค่อยกลับมาชมกันใหม่ตอนเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ ซึ่งการฟังดนตรีในโบสถ์เนี่ยมันจะขลังมาก เพราะว่าเสียงมันจะก้องกังวาน แล้วก็อากาศจะเย็นยะเยือกเลยค่ะ